เพจดังเปิดค่าตัวพรีเซนเตอร์ แน็กชาลี และกามิน บอกเลยมีช็อก นาทีนี้มาแรงจริงๆค่ะสำหรับแน็กชาลี และกามิน ที่ตอนนี้ลุ้นขยับสถานะเต็มที่ และล่าสุดสาวกามินก็บินกลับมาที่ไทยอีกครั้ง โดยมีหนุ่มแน็กไปรอรับด้วยตัวเองทำเอาแฟนคลับฮือฮาแซวกันยกใหญ่เลยทีเดียว และนอกจากนี้ยังมีโมเมนต์พรีเซนเตอร์คู่ถ่ายรูปสุดสวีทหวานฉ่ำหนักมาก และค่าตัวก็ฉ่ำเช่นกัน โดยเพจดังอีกี้ขยี้ข่าวตามล่าอีตุ่นน้อยได้เผยว่าหลุดค่าตัวคู่ชาลีและกามินเกือบแตะ แปด หลัก ไม่ใช่เรทงานอีเวนต์แต่เป็นราคาจ้างพรีเซนเตอร์ โดยระบุวันเริ่มงานคือ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สุดยอด น่าจะได้เห็นกามินตัวเป็นๆบ่อยขึ้นแล้วนะ ปลอจากโพสต์ก่อนบอกผิดไม่ใช่ค่าตัวอีเวนต์ เดี๋ยวคนไม่กล้าจ้างน้องๆ ขอแก้ไขโพสต์เด้องานนี้แฟนๆ แห่เข้ามาคอมเมนต์กันรัวๆ คุณค่าที่คู่ควร ช่วยกันทำมาหากิน บอกเลยว่าคู่นี้จับมือพากันปังแน่นอน อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ